สวัสดีครับ พบกับช่างแดงนะครับ วันนี้มีตัวใหม่เข้ามา ตัวนี้ Samsung เอ สามสี่ ตัวนี้ตกมาทัดไม่ไปนะครับ ตัวนี้ตกมาแรงเลย จะมีรอยตรงนี้ แล้วก็รอยตรงนี้ นะครับ เช็คราคาที่ศูนย์แล้ว ศูนย์บอกตกแบบนี้ รอยแบบนี้ ต้องเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแกนกลาง เปลี่ยนฝาหลัง ศูนย์แจ้งมาว่าตัวนี้มีโอกาสแกะและฝาหลัง แตก นะครับ วันนี้มีเครื่องใหม่มาก็ถือโอกาสก็จะแอนแอนนิดนึง เครื่องลูกค้าแอนแอนนิดนึง นะครับ เขาบอกฝาหลังมันบางมาก เวลาแกะมีโอกาสแตก ช่างแดงก็เลยจะมาแกะฝาหลัง อ่า ให้ดูว่าตัวนี้มันไม่น่าจะแตกง่ายๆ นะครับ ตัวนี้ฝาหลังมันคล้ายๆตัว Samsung หรือตัว อ่า A ห้าสิบ ห้าสิบ เอส เอ ห้าหนึ่ง เอ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะครับ ดูแล้ว ทางศูนย์บอกว่ามันอาจจะมีโอกาสแตกนะครับ เดี๋ยวช่างแดงลองแกะดู ก่อนแกะนะครับ แนะนำให้เป่า ร้อนๆ หรือว่าใช้ตัวอบ นะครับ ตัวนี้ตัวอบ นะครับ อบไว้ อ่า อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาสักห้านาทีให้กาวข้างล่างละลาย นะครับ ถ้าใครมี ดีกว่านั้นง่ายๆ แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่สำลีเช็ดลงตรงนี้ นะครับ ใส่สำแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็ดละลายกาวตรงขอบๆได้นะครับ หรือว่าใครมีน้ำยา ตัวที่สามารถแกะฝาหลังลอกกาวฝาหลังได้ง่ายๆก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ช่างแดงจะใช้วิธีอบ แล้วก็ ใส่แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งช่างแดงมองว่ามันน่าจะเป็นพลาสติก อ่อน มันไม่น่าจะแตกง่าย เดี๋ยวเรามาลองแกะกัน ตัวนี้อบมาแล้วนะครับ เก้าสิบ องศา ห้า นาทีถึง สิบ นาที นะครับ แนะนำว่าใช้ตัว ตัวที่บางๆที่สุดนะครับ บางๆที่สุดนะครับ ค่อยๆแซะ ตรงนี้มีรอยอยู่แล้ว ก็ตรงนี้เลย นะฮะ ค่อยๆแซะไป นะครับ ค่อยๆแซะไป ถ้ารู้สึกว่าแซะยาก นะครับ จะคอใส่ เนี่ยฮะ จะกาวเหนียวพอสมควร สำหรับโนเกียนะครับ เราก็ค่อยแซะไป แล้วก็ถ้าใครมีตัวพลาสติกบางๆใช้งานได้นะครับพลาสติกบางๆพวกนี้ นะครับหรือว่าจะเป็นตัว แผ่นฟิล์มนะแผ่นรองแผ่นฟิล์มกระจกนะครับตัวนี้ บางๆใส่เข้าไป ประมาณนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้ อันนี้เอาไว้นำร่องนะครับ มันก็จะมีขอบกาวขอบขอบ อ่า อันนี้ง่ายเลย เห็นไหมครับให้เลย ง่ายเลยถ้าใช้ตัวนี้ นี่ข้างใน เอ สามสิบสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับการแกะฝาหลัง ถ้าเปลี่ยนจอก็จอถ้าซ็อกเก็ตออกมาแบบนี้ แพจอก็อยู่ข้างล่าง นี้ นะครับแพจอแพชาร์จอยู่ข้างล่างนี้ โอเคเดี๋ยวพอสั่งจอมาเดี๋ยวมีจอมาเย็นนี้ อันนี้ทักไม่ได้เดี๋ยวมีจอมาเย็นนี้เดี๋ยวช่างแดงมา ลงคลิปเปลี่ยนจอให้ดูวันเอานี้เอาแค่การแกะฝาหลังไปก่อนละกันเนาะรออะไรโอเคสวัสดีครับ